ดาวเข้ากันไม่ได้ <laughs> เจดา เย้งั้นผ่านสบายๆเลย ใช่แค่ต้องรักเจดามากๆอุ๊ย ทุกคน มันตกใส่ขนมหนู คือมัน ขนมถ้วยนี้ ไม่เป็นไรเป็นยูนิคอร์นนะคะ เอาไปซักเร็ว ทุกคนคือ เดี๋ยวนะ ต้องเช็ดก่อน คือมันแบบมัน ไม่ มัน กินได้กินได้ มันจะกินได้ยังไง แต่มันใส่ต่อได้นะ เราก็แค่จะมีขนมอยู่บนหัวเราเอง ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลย ต่อไปนี้เราจะเป็นกวางเขาเดียวไปก่อนนะคะ <laughs> คือเสาอากาศเหรอลูก <laughs> นั่นไงพอมันไม่มีสองอันมันก็จะเหมือนเสาอากาศไง ระวังผมลูกเอ้ยใช่ค่ะ อย่าหมดขึ้นหัว โอเค ก็เลยจะไม่ใส่นะคะ จะใส่แค่อันเดียวก็พอ และหวังว่าอันนี้จะไม่ตกลงมา อยู่นิ่งๆนะลูก เฮ้ย ว้าย โฆษณาไม่มีใครเตือนหนูเลย <laughs> ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ยินโฆษณานะคะ เท่พี่จะไปทำตามได้เลยค่ะ มา two shot ด้วยกันนะคะ หรือว่า two shot จะมีอ๋อ คิดชุดไปแล้วนี่ เราจะถามว่าหรือว่าจะมีชุดแบบเรนเดียร์เขาเดียว รักเขาข้างเดียว จริงด้วย รักเขาข้างเดียวนะคะ เอาเลยค่ะทุกคนเต็มที่ บูลลี่เขาหนู บูลลี่เขา แต่ว่ามันไม่ได้ตกใส่ ลูกลานนะคะ ฉะนั้นเรากินลูกลานได้